สวัสดีค่ะ พาไปตัด ต้นกุ้ยช่ายค่ะ ก็เศร้าอยู่นะคะ พ่อบ้านป่วยเนาะ ป่วยทำงานไม่ได้ เราก็ต้องหารายได้ค่ะ พอดีพ่อบ้านเขาบอกว่าอยากกินผัดหมี่แดงอะค่ะ แบบโบราณอะ เราก็จะมาตัดใบกุ้ยช่ายค่ะ ก็เลยนึกเมนูขึ้นได้ พรุ่งนี้จะเอาไปขาย หน้าโรงเรียนอนุบาล ตื่นแต่เช้าค่ะ แล้วก็ เอาไปขาย เรามีกุ้ยช่ายอยู่ก็ตัดไปก่อน สลับผัดเปลี่ยนไปกับบางทีก็ทำข้าวผัดอะไรเงี้ยค่ะ ขายกล่องละ10บาท15บาทให้เด็ก ลองทำดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะ มีรายได้พอที่จะ อยู่กันได้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าเอาไปโรยหน้าเฉยๆค่ะ แล้วก็ยังเหลือเอาไว้อีก ข้างในบ้านก็มีอีกนะคะ แต่ว่าถอนต้นเทียนออกบ้าง เขาจะได้โต ไปล้าง ได้ใบกุ้ยช่ายมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาหอมแดงมาปอก แล้วเนี่ยค่ะน้ำมะขาม แช่ไว้ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำที่ว่าจะผัดหมี่อะค่ะ เคี่ยวไว้ก่อน รสชาติให้มันคงที่ยังขาดถั่วงอกค่ะ ขี่รถเครื่องก็ไม่เป็น เดี๋ยวต้องฝาก ถ้าใครไปตลาดใช่ไหมคะ ก็ฝากเขาซื้อ พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าผัด แล้วก็ออกไปขายแป๊บหนึ่งช่วงที่เด็กไปโรงเรียนนะคะ ค่อยกลับมาดูพ่อบ้านต่อ อาชีพก็ทำผมนะคะ ทีนี้พอเราย้ายกลับมาอยู่บ้านนอกนะคะ อำเภอหนองใหญ่เนี่ย มันไม่มีลูกค้าเยอะเหมือนที่ในเมืองชล มันก็จะมีแบบเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนแก่คนเฒ่าแถวบ้านเท่านั้นเอง ที่มาตัด ถ้าไม่มีใครย้อมผมหรือทำอะไรก็ รายได้ก็ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เก็บผักขายบ้างอะไรบ้าง ก็ตอนนี้ก็ต้องหาอาชีพเพิ่มแล้วค่ะ ก่อนเคยทำพวกขนมจีบสาคูไส้หมูส่งโรงงานนะคะ ช่วงโควิดก็เงียบค่ะ ก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าทำแบบนั้นก็จะไม่มีเวลาดูพ่อบ้านด้วย แต่ถ้าทำของไปขายตอนเช้าแป๊บเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พอจะ ทำได้ค่ะ ปอกหอมแดงเสร็จก็เดี๋ยวเอามาหั่นซอยไว้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำน้ำเคี่ยว เมื่อเช้า พ่อบ้านเขาอยากกินลูกหม่อนต้นตรงนู้นนะคะ เขาก็นั่งรอที่เปเนี่ย พอเรา เผลอแป๊บเดียวค่ะนู่นล้มลงไปนั่งลงไปตรงพื้นนั่นน่ะโอ้ยตกใจหมดเลย จะทำยังไง ไปขายของแบบจริงจังก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องดูแลใกล้ชิดอะค่ะ แล้วก็เป็นที่สมองอะเขาจะพูดแบบบางทีเขาเหมือนดื้ออะค่ะ พูดไม่เข้าใจอะ พูดแต่เขาว่าโอเคโอเคแต่เขาทำให้พ่อบ้านกินข้าว แล้วก็ เดี๋ยวไปซื้อของค่ะ ให้เขานอนบอกอย่าเดิน เพราะว่าเดี๋ยวล้ม จะออกไปซื้อกล่องโฟมกับไข่ กับส้อมค่ะ เอาไว้ใส่ของไปขายพรุ่งนี้ ร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะ ร้านขายไข่ นี่ไง อยู่นี่ค่ะ ได้แล้ว ได้กล่องได้ช้อนส้อม ซื้อหมี่ไปเพิ่มอีกถุงนึงค่ะ อันนี้ไข่เบอร์2แผงละ95ที่จริงเอาไปทำขายใช้ไข่เบอร์เล็กก็ได้นะคะ แต่ว่า เอาไปกินเองด้วย เพลงเปิดอีกแล้วเทศบาล เดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสนะคะ เอาไว้ผัดหมี่ค่ะหมี่แดง ใส่น้ำมันประมาณสัก4ช้อนก็ได้ค่ะ4ช้อนโต๊ะ ติดแก๊สนะคะ ก็ใส่หอมแดงลงไปเจียว ให้พอหอมๆค่ะ เอาหอมแดงลงไปนี่ก็ ให้เขาแค่พอ หอมๆนะคะสุกใสหอมอะค่ะก็พอแล้วไม่ต้องถึงกับเป็นหอมเจียวนะคะ หอมแดงเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ อีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็เบาไฟนะคะเราจะใส่แบบน้ำมะขามนะคะถ้าน้ำมะขาม1ส่วนก็ใส่น้ำตาลครึ่งส่วนนะคะ อันนี้เราเพราะว่าบางครั้งก็ไม่แน่นอนนะคะไม่ตายตัวเพราะว่า น้ำมะขามบางทีก็เปรี้ยวไม่เท่ากันค่ะ เมื่อกี้ตวงน้ำมะขามได้ ที่42ช้อน เราก็ต้องใส่น้ำตาลทรายอะค่ะ ทั้งหมด21ช้อนนะคะ แบบนี้ค่ะ พอดีพอดี เดี๋ยวไปตวงให้เสร็จค่ะ นี่ค่ะ21ช้อน พอดี ไม่มี อันนี้ก็คือว่าทำกินเองนะคะ เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ที่ทำเยอะๆขนาดเนี้ย ที่จะเอาไปขายก็เลยต้องขอตวงหน่อย ใช้น้ำตาลทรายค่ะ ไม่ได้ใช้น้ำตาลปี๊บ ก็รอเขาละลาย แล้วเดี๋ยวก็ไปปรุงอย่างอื่นต่อค่ะ ทำขายก็ต้องใส่นิดนึงค่ะ ผงซุปหมู ค่ะ ช้อนเดียวพอมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เลอะช้อน นี่ซีอิ๊วขาวนะคะ ตวงไว้แล้ว3ช้อนกินข้าวค่ะ ใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่ค่ะ น้ำปลา ช้อนเดียวค่ะ นี่ค่ะซอสแดง เดี๋ยวเรามาตวงดู ซอสแดงนี้ก็จะมีความเค็มกับเปรี้ยวนะคะ ที่ชิมดูค่ะ เดี๋ยว ไปตวงดูซิว่าจะใส่กี่ช้อนแล้วจะได้สีแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะ ตวงมาแล้ว5ช้อนนะคะ ลองดูก่อน เพราะว่าไม่เคยทำเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำ ตรงนี้มาผสมก่อนจะได้เทง่ายๆ แล้วก็ไปเทใส่ค่ะ เวลาผัดเราจะใส่กะทินะคะ ใส่กะทิไปเป็นกับน้ำมันนะคะ ตอนผัดนะคะ จะอร่อยกลมกล่อม แล้วเดี๋ยวพอเราทำเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ค่อยมาคำนวณต้นทุนค่ะว่า จะได้กำไรไหม เราต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่ ใส่กล่อง คิดค่ากล่องค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะแดงพอแล้วนะคะ ใส่เยอะก็จะเค็ม ไม่น่าพอ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักนิด เปิดไฟแรงก่อนค่ะ ต้องชิมดูก่อน ว่ารสเป็นยังไง ตอนนี้มีเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยเค็มยังไม่ค่อยหวาน เมื่อกี้เติม ซอสแดงไปค่ะ อีก3ช้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกช้อนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราผัดเราจะมีถั่วงอกกับ ผักใช่ไหมคะ อาจจะไม่เค็ม นี่ค่ะ สีก็เริ่มแดงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเบาไฟก่อน ขอชิมอีกทีเถอะค่ะ ก็ไม่เคยทำขายนะคะ เคยแต่ผัดให้หลานกิน โอเคนะคะ คิดว่าน่าจะขาดน้ำตาลนิดนึง เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำตาลเป็น มันอยู่ที่มะขามด้วยค่ะว่าเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย จะเพิ่มน้ำตาลอีกสัก3ช้อนค่ะ นี่ค่ะ3ช้อน ทั้งหมดเป็น น้ำมะขามนี่42ช้อนนี้นะคะ มันกะไม่ได้อะค่ะ <laughs> เพราะว่ามะขามบางต้นมันเปรี้ยวบางต้นไม่เปรี้ยว แต่ในสูตรเนี่ยที่ต้มอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือ น้ำมะขาม42น้ำตาล15ค่ะ 14น้ำตาล14ผงรสดี1ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลา2ช้อน ซีอิ๊วขาว3ช้อน ค่ะ แล้วก็ซอสแดงค่ะ ที่ซื้อสำเร็จรูปมาเนี่ยค่ะ8ช้อนค่ะ หอมแดงก็ประมาณสักครึ่งขีด ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา ปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ เก็บใส่กล่องไว้ เวลาจะผัดเราก็แบ่งออกมา เนี่ยค่ะ เคี่ยวจนเขาหนืดๆประมาณเนี้ยค่ะ ก็ปิดเตาเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเดี๋ยวใส่กล่องใส่ตู้เย็นเก็บไว้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ